ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่ณจุดๆนี้ด้วยนะครับ โอ้ทำไมต้องณจุดๆนี้ตลอดเลยวะ ช่างมันเถอะ นี่ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Happy Wheels ใน part สี่ก็พอแค่นี้แล้วมั้ง เอาแค่ อืม แค่สี่ part พอแล้วกัน เอ้ยพอพอจะเลื่อนลงเยอะไปไหนวะเนี่ย งั้นก็มาเริ่มที่ด่านแรกเลย Super Meat Boy One Run สู้กันหนึ่งหนึ่งกันเหรอ ไปเลย เอือ เอือ ตาย นี่มันด่านอะไรวะเนี่ยอ้าลอยลอยลอยไปลอยไป เอื้ออ่าเอื้อ โอ้ เด้งกลับมาที่เดิม หัวแตกอีก เฮ้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอม เฟียวเฟียวเอื้อ เออสรุปก็กระเด็นกลับมาที่เดิมหมดเลยถึงฉันจะเสียแขนเสียขาไป ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย สุดยอด โอ้โห ดู ให้มีเอฟเฟกต์ด้วยลมพัดฟิวฟิว อ่ะ ไปไปไป เอื้อ หัวขาดตาย นี่มันด่านตืดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เซนเซอร์ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อเอื้อโอ้โอ้อื้อหือเละเละ ถือว่ากระเด็นกลับมาที่เดิม ไปเลย เออ อู้ อื้อหือ โอ้โห เละ พอ เปลี่ยนด่าน โคตรจะลำบากเลยการที่ต้องมาเลื่อนลงเนี่ย มันเป็นอะไรที่เสียเวลามากในการที่เราจะ cast เกมในด่านนึงนะ โอ้ย อืม วันนี้ก็ผมโอ้เจเสียงเคียอะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เล่นด่านนี้ว่า ด่านอะไรไม่รู้ เล่นไปงั้นแหละ อ๋อ ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน เอ้ย จริงๆกูปล่อยเองก็ได้วะ ไปเลย โอ้โห ชิง เย่ โอ้ ตื่นตื่น อย่างเกมนั้นเลยอะไรวะ แจ็คเก็ตเกม ใช่ใช่ สักครู่ โอ้เย่ อืม เตะแม่ง อ๋อ ขอเวลาสักครู่นะครับ โอ้ โอเค มาต่อเลย อีก็ ไปทำธุระมาแป๊บนึง โดดไปเลย อืม โอ้โห โอ้ เกี่ยวใครไม่ได้ก็ไม่รู้ อ๋อ ไม่ไหว ไม่ไหว ชุบ เซียว อืม ชน สุดยอด อัก ให้เป็นด่านแป๊บ อืม อืม ขอเวลาสักครู่นะครับ ช่วงนี้ก็งานยุ่งหน่อยนะ อืมฮึมฮึ The Hotel เล่นแล้ว อืมมันด่านไหนนะ Cannon เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วเอ้ยด่านอะไรนะ Rolling Hunter เหรอมันไม่เคยเล่นเลย เออใช่ไม่เคยเล่นไปเลยชื่อคือเอเดนาชอน เย่บุกเข้าไปเลยโอ้โหเอเลี่ยนโอ้โห แรงเกินเบรกแทบไม่ทัน โอเคพวกเราเราจะต้องชนะ เย่ โอ้โหกูยังไม่ตายฮะทำได้ไงวะเนี่ย โอ้ ไว้ลุยกันใหม่แล้วกัน เพียว ซิ่งไปเลยบรึนบรึน เราต้องชนะสงครามนี้โอ้มานะมันเอโรยโหเคียนนี่ว่ะ เส้นเอื้อโอ้ยแขน แขนกระลือลือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 อ๋อ เฮ้ยขออีกทีแล้วกันถ้าอีกทีไม่ได้ก็พอละ เบรกเบรก เบรกดิ เบรกอ๋อโอ้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะ <laughs> โอ้ เย่ จะไปเล่นด่านไหนก็ดีโอ้ กอริลล่าเล่นด่านนี้ดีกว่าไม่เคยเล่นเลย ไปเลยฟิว โอ้โห มาแรงเกิน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ด่านนี้ด่านท้ายแล้วจบแล้ว part สุดท้ายขี้เกียจทำยาว ฟิวโอ้ยไม่บอกอีกว่าประตูปิดอยู่ไอ้สลัดเอ้ยไปเลยโอ้ I believe I can fly นะ I believe I can touch the sky อ๋อโอ้คนโดนไฟลุกใช่ไหมเราเสียเวลามากไม่ได้แล้ว เฮ้ยมือ โอ้นี่มึงทำอะไรวะเนี่ยดูต่อยดูต่อยเพียว ไปต่อไปต่อ เฮ้ยไม่มีทางลับด้วยเว้ยเย็ดแหม่ กิ้ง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 โอ้ตะลุงตุงตังตะลุงตุงตัง มันจะกิ้งไปถึงไหนวะเนี่ยเอ้ย อ๋อตาย slow down จบละก็ขอจบ part ท้ายได้เพียงนี้ครับมันทำไม่ยาวนะมาแป๊บเดียวลาก่อนบ๊ายบาย